พาชมนะครับ ชุด ถุงลม Toyota Commuter All New 2022 นะครับ วันนี้ป้ายแดงเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับ มาติดตั้งถุงลมนะครับ อันนี้นะครับเป็นถุงลมด้านหลังนะครับ ใส่คู่กับ ชุดแป้นถุงลมตรงรุ่นนะครับ จะเป็น สีแดงนะครับ ตรงรุ่นเลยว่างั้น นะครับ คันนี้สเต็ปแบบไม่ตัดไม่เจาะไม่เว้านะครับ ต้องการ ความนุ่มนวลและสมรรถนะในการขับขี่ ที่นุ่มนวลและดีขึ้นนะครับ เราไปชมด้านในนะครับ อันนี้ จะแขวนชุด ระบบวาล์วปั๊มถังนะครับ ไว้ใต้ท้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถ4แถวนะครับ พื้นที่ข้างด้านบน ไม่เพียงพอนะครับ เลย ก็เอามาแขวนไว้ข้างล่าง แทนนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็จะเป็น โช้คถุงลมตรงรุ่นเหมือนกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวแป๊บ ปิดล้อให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นถุงข้างหน้านะครับ ว้าย ปิดล้อก่อน นะครับ ด้านหน้าของเราก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้ใช้เป็น สาย ไฮดรอลิกสายลมเป็นสายไฮดรอลิกทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ อันนี้ถุงด้านขวาไอ้ด้านซ้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ล้อยังเป็นล้อเดิม standard โรงงานอยู่ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน อะไรนะครับ